สวัสดีครับพ้อกันกับบ่าวพล Channel ครับผม มื้อนี้บ่าวพลสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หนังหมูพี่น้องกับข้าวบ้านๆอันนี้เราก็สิมาตำเครื่องก่อนพี่น้องตะไคร้ ตะไคร้สามช้อนพี่น้อง แล้วก็กระเทียม ห้าหกกีบ ตำรวมกันครับผม มื้อนี้สิหมกหน่อไม้ใส่หนังหมูพี่น้องหมกหม้อเฮ็ดแบบง่ายๆครับ อันนี้เราก็ตำเครื่องซะก่อนเนาะ ตำตะไคร้ตำ กระเทียม รวมกัน เป็นเมนูบ้านๆกับข้าวบ้านๆพี่น้อง เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บ อันนี้ก็สิใส่ กระชาย หกเจ็ดแง่งนี่ล่ะพี่น้องใส่ให้มันหอมตำรวมกัน เครื่องก็คือคล้ายๆกับเราเฮ็ดแกงหน่อไม้นั่นล่ะพี่น้อง บ่มีอิหยังหลาย บัดทีนี้ก็ใส่พริกลงไป พริกก็สิบกว่าเม็ด แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับเด้อผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่น้อยน้อยผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายครับผม ตำรวมกันครับ หมกหม้อเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องไปห่อใบตองพี่น้องเฮ็ดใส่หม้อไว้โลด บัดทีนี้ก็ใส่หอมแดงลงไปพี่น้องหอมแดงก็สี่ห้าหัวนี่ล่ะ ตำรวมกัน ตำก็บ่ต้องตำให้มันละเอียดหลายพี่น้องตำ พอหยาบๆส่ำหนึ่งก็พอ เป็นเมนูง่ายๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเครื่อง หมกหน่อไม้เรา บ่มีอิหยังหลาย แกงใส่หนังหมูเอ้ยหมกใส่หนังหมูมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้หน่อไม้ต้มสุกแล้วก็เอามาขูดขูดเป็นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ต้มสุก ครึ่งกิโลพี่น้องห้าร้อยกรัม บ่าวพลซื้อมาแต่ตลาด หน่อไม้เขาต้มสุกแล้วเขาก็ขูดเป็นเส้น แล้วก็หนังหมูพี่น้องหนังหมูต้มสุกนี่ล่ะเอาไปล้างเฮ็ดให้มันสะอาดแล้วก็เอามาใส่นำกัน หนังหมูนี่ สามร้อยกรัมหรือว่าสามขีดนั่นล่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็ ห้าร้อยกรัมบัดตานี้เราก็ใส่เครื่องลงไปที่เราตำไว้นั่นใส่เครื่องลงไป บางคนมันก็ใส่เนื้อหมูใส่หมูสามชั้นใส่กระดูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้บ่าวพล เฮ็ดกินง่ายๆ ใส่หนังหมูครับผมแซ่บคือกัน ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นปลาแดกพี่น้องใส่ปลาแดกลงไป สองทัพพี ใส่ให้มันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ใส่มันก็บ่หอมบ่ดองเนาะ อันนี้ก็ผงชูรส ผงชูรสก็ใส่จักสามช้อนพี่น้องสามช้อนน้อยๆนี่ล่ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นเกลือครับผม เกลือก็ใส่แค่ ช้อนเดียวน้อยๆ อันนี้ก็เป็นน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาสองช้อนน่ะพี่น้อง คันบ่นัวเราก็ค่อยปรุงใหม่เนาะพี่น้องเนาะคนรวมกันครับให้มันเข้ากันให้เครื่องมันเข้ากัน รสชาติบ่ตายตัวพี่น้อง ผู้ใดกินเค็มกินจืดมันก็เราปรุงเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ เราปรับได้ ปรับแต่งได้ อันนี้บ่าวพลก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อซื่อ คันบ่นัวเราก็ค่อยปรุง เฮ็ดง่ายง่ายครับผม อันนี้ก็เป็นน้ำยานางเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานางเราก็ใส่น้ำยานางลงไปจักหน่อย คันบ่ใส่น้ำยานางมันก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง มันบ่เข้มข้น เราต้องใส่น้ำยานางลงไป น้ำยานางก็ซื้อมากับหน่อไม้นะครับพี่น้อง เขาคั้นไว้ใส่ถุงไว้ ใส่ใบบักกูดลงไปครับ แล้วก็ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็ชะอมหรือว่าผักขาบ้านเรานั่นล่ะพี่น้อง เราใส่ลงไปให้มันหอมหอมคล้ายคล้ายแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่ใบแมงลักนั่นล่ะ แล้วก็คนรวมกัน เฮ็ดคือแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราปรุง เราปรุงสำเร็จไปเลย เราปรุงสำเร็จใส่หม้อไปเลย ใส่น้ำยานาง เครื่องคือกันแต่ว่าขั้นตอนการเฮ็ดมันสิบ่คือกันกับแกงหน่อไม้ครับ นี่ก็ใส่น้ำยานางลงไป คันมันน้อยเราก็ใส่น้ำยานางลงไป คันมัน คันมันน้ำยานางมันน้อยเราก็ใส่ลงไปอีก แล้วแต่มักครับ เฮ็ดคล้ายคล้ายแกงหน่อไม้พี่น้อง แต่ว่าขั้นตอนการเฮ็ดมันสิคนละอย่างกัน แต่ว่าเครื่องปรุงเครื่องหยังคือกันครับพี่น้อง เอาไปตั้งไฟพี่น้อง เราปรุงเรียบร้อย คนเรียบร้อยเราก็เอาตั้งไฟ น้ำยานางก็ข้นข้นครับพี่น้องนี่ ก็ใช้เวลาบ่โดนครับพี่น้อง เพราะว่าหมูก็มันก็สุกแล้ว หนังหมูสุกแล้ว หน่อไม้เราก็ต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนพี่น้อง รอให้น้ำมันเดือดเนาะ น้ำแกงน้ำอ่อมหมกอิหยังเรามันเดือดซะก่อน อันนี้น้ำ น้ำยานางมันก็เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เราก็คนให้มันเข้ากันให้มันสุกทั่วถึงเนาะ ง่ายง่ายครับพี่น้อง หอมขนาดครับผม เฮ็ดแล้วก็แซ่บ ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แบบสูตรบ่าวพลนี่แซ่บครับผม เราคนแล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกพี่น้อง ปิดฝาไว้ให้จักอีกจักยี่สิบนาทีมันสุกเลยพี่น้อง บัดตานี้น้ำยานางมันก็สิแห้งๆลงจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง คันผู้ใดมักให้น้ำมันแห้งๆก็เอาไว้อีกจักหน่อยหนึ่ง ตั้งไฟไว้อีกจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่าวพลมักให้มันมีน้ำเจาะๆจักหน่อย พอได้ซดพอได้กินกับข้าวนะพี่น้อง คลุกข้าวจักหน่อยหนึ่ง ไปพี่น้องตักใส่จานกินข้าวนำบ่าวพลครับผม หมกหน่อไม้ใส่หนังหมูครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลย ช่วงนี้หน่อไม้มันหลายพี่น้อง หน่อไม้ออกหลาย เราก็พอได้กินอยู่ครับหน่อไม้ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน มีลูกโดดนำเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพลบ่ได้ใส่ลูกโดดนำมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินลูกโดดใส่นำแฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวคุ้ย หนังหมูแบบนุ่มๆเด้งๆเลยพี่น้องเอ้ย กับข้าวบ้านบ้านเรา เฮ็ดบ่ยากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ไปกินข้าวนำกันกับบ่าวพลครับพี่น้อง จั่งใดคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพล Channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวพลก็ต้องขอตัวไปก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ